สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้จะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ ผลฟุตบอลเอสเตอร์ดิวิซีของเนเธอร์แลนด์ ยอง PSV ครับพ่ายกับทางด้าน VVV เวลโลไป1-2 ยองอาแจกพ่ายกับทางด้านโรด้า JC ไป1-2 และยองอักมาครับเสมอเฮลมอสสปอร์ตไป1-1 มาดูในส่วนของผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีโบโลญญาเสมอกันทางด้านเคโมนิเซ่ไป1-1 โดยทางด้านของเคโมนิเซ่นั้นได้ประตูขึ้นนำจากลูกที่จุดโทษในนาทีที่ 50 จากการทำประตูของดาวิดโอเกเลเก้หลังจากนั้นครับโบโลญญามาตีเสมอในนาทีที่ 55 จากการทำเข้าประตูตัวเองของวลาสซิลิเชส จบเกมคู่นี้ครับโบโลญญาเสมอเคโมนิเซ่ไป1-1 ส่วนอีกคู่หนึ่งนั้นนะครับอินเตอร์มิลานพลิกล็อกพ่ายกับทางด้านเอมโปลีไป0-1 โดยทางด้านเอมโปลีนั้นได้ประตูชัยในนาทีที่ 66 จากการทำประตูของทอมมาโซบันดิซี่ ส่วนในนัดนี้ครับทางด้านอินเตอร์มิลานนั้นโดนใบแดงไล่ออกครับจากการทำฟาวล์ของมิลานชาเกริเนียในนาทีที่ 40 จบเกมคู่นี้ครับอินเตอร์มิลานพ่ายกับทางด้านเอมโปลีไป0-1 มาดูในส่วนของผลฟุตบอลเฟรนช์คัพหรือทางด้านกุยเดอฟองรอบ 32 ทีมสุดท้าย ทางด้านของเพเดเซลนะครับพ่ายกับทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงไป0-7 โดยทางด้านปารีสนั้นได้ 7 ประตูครับจากทางด้านคิเลียนเอ็มบัปเป้นะครับคนเดียวเลย 5 ลูกครับในนาทีที่ 29 34 40 56 และ 79 ส่วนอีก 2 ลูกครับได้จากเนย์มาร์ครับในนาทีที่ 33 และทางด้านของกาโรสโซเล่ในนาทีที่ 64 จบเกมคู่นี้ครับเพเดเซลพ่ายกับทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงไป0-7 มาดูในส่วนของเซกุนด้าลีกาของสเปนอันดอร่าพ่ายกับทางด้านอาบาเซนเต้ไป0-1 โดยทางด้านอาบาเซนเต้นั้นได้ประตูชัยในนาทีที่ 75 จากการทำประตูของมานูฟุตเต้โดยในนัดนี้ครับทางด้านอันดอร่าโดนใบแดงไล่ออกด้วยครับในนาทีที่ 54 จากการทำฟาวล์ของอเล็กเพสเตอร์จบเกมคู่นี้ครับอันดอร่าพ่ายกับทางด้านอาบาเซนเต้ไป0-1 มาดูในส่วนของผลฟุตบอลลาลิก้าของสเปนบาเลนเซียเสมออามาเรียไป2-2 โดยทางด้านของบาเลนเซียนั้นได้ประตูขึ้นนำในนาทีที่ 48 จากการทำประตูของจัสตินไคเวิร์ดหลังจากนั้นครับ <coughs> ขอประทานอภัยครับนาทีที่ 54 เป็นอามาเรียตีเสมอครับจากทางด้านของซูมิ หลังจากนั้นนาทีที่ 65 ครับเป็นทางด้านบาเลนเซียหนีห่างเป็น2-1 ครับจากทางด้านของโคเซ่หลุยกายาเกมนำท่าจะจบลงที่บาเลนเซียคว้าชัยครับแต่แล้วครับนาทีที่ 74 ครับอามาเรียมาตีเสมอได้จากฟรานซิสโกพอฟิโล จบเกมคู่นี้ครับบาเลนเซียเสมออามาเรียไป2-2 สรุปตารางคะแนนในส่วนของลาลิกาสเปน อันดับ 1 เป็นบาร์เซโลนา 17 นัด 44 แต้ม ตามด้วยอันดับ 2 เรอัลมาดริด 17 นัด 41 แต้ม อันดับที่ 3 เรอัลโซซิดาด 18 นัด 38 แต้ม อันดับที่ 4 แอตเลติโกมาดริด 18 นัด 31 แต้ม อันดับที่ 5 บียาร์เรอัล 18 นัด 31 แต้ม อันดับที่ 6 เรอัลเบติสครับ 17 นัดมี 28 แต้ม อันดับที่ 7 โอซาซูน่า 18 นัด 28 แต้ม อันดับที่ 8 แอตเลติกบิลเบา 18 นัด 26 แต้ม อันดับที่ 9 ราโยวีกาโน่ 18 นัด 26 แต้ม อันดับที่ 10 มายอร์กา 18 นัด 25 แต้ม 11 คิโรนา 18 นัด 21 แต้ม 12 วาเลนเซีย 17 นัด 20 แต้ม 13 เอสปันยอล 18 นัด 20 แต้ม 14 อามาเรีย 18 นัด 19 แต้ม 15 เซบีย่า 18 นัด 18 แต้ม 16 เกตาเฟ่ 18 นัด 17 แต้ม 17 เซลตาบิโก้ครับ 18 นัด 17 แต้ม 18 เรอัลบายาโดลิด 18 นัด 17 แต้ม 19 คาดิส 18 นัด 16 แต้ม และอันดับที่ 20 เอลเช่ 18 นัดมี 6 แต้ม มาต่อกันที่ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ ฟูแล่มพ่ายกับด้านท็อตแนมฮอตสเปอร์ไป0-1 โดย 1 ประตูในนัดนี้ครับเกิดในช่วงของท้ายครึ่งแรกครับในนาทีที่ 46 ช่วงทดเวลาบาดเจ็บ จากการทำประตูของแฮร์รี่เคนจบเกมคู่นี้ครับฟูแล่มพ่ายกับทางด้านท็อตแนมฮอตสเปอร์ไป0-1 สรุปตารางคะแนนในส่วนของพรีเมียร์ลีกอังกฤษ อันดับ 1 เป็นอาร์เซนอล 19 นัด 50 แต้ม ตามด้วยอันดับ 2 แมนเชสเตอร์ซิตี้ 20 นัด 45 แต้ม อันดับที่ 3 นิวคาสเซิล 20 นัด 39 แต้ม อันดับที่ 4 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 20 นัด 39 แต้ม อันดับที่ 5 ท็อตแนมฮอตสเปอร์ 21 นัดมี 36 แต้ม อันดับที่ 6 ไบรตัน 19 นัด 31 แต้ม อันดับที่ 7 ฟูแล่ม 21 นัด 31 แต้ม อันดับที่ 8 เบรนท์ฟอร์ด 20 นัด 30 แต้ม อันดับที่ 9 ลิเวอร์พูล 19 นัด 29 แต้ม อันดับที่ 10 เชลซี 20 นัด 29 แต้ม อันดับ 11 แอสตันวิลล่า 20 นัด 28 แต้ม อันดับ 12 คริสตัลพาเลซ 20 นัด 24 แต้ม 13 นอตติงแฮมฟอเรสต์ 20 นัด 21 แต้ม 14 เลสเตอร์ซิตี้ 20 นัด 18 แต้ม 15 ลีดยูไนเต็ด 19 นัด 18 แต้ม 16 เวสต์แฮมยูไนเต็ด 20 นัด 18 แต้ม 17 วูล์ฟแฮมป์ตัน 20 นัด 17 แต้ม 18 บอร์นมัธ 20 นัด 17 แต้ม 19 เอเวอร์ตัน 20 นัด 15 แต้ม และอันดับที่ 20 เป็นเซาท์แฮมป์ตัน 20 นัดมี 15 แต้ม โอเคนะครับผม นี่ก็เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ